สำหรับการทำให้คนหมดรัก กลับมาวิ่งไล่ล่าคุณ คุณจงจำไว้ว่าถ้าชีวิตของคุณดูพัง จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองดูเหนือครับ และมันจะคิดว่ามันฉลาดครับที่ทิ้งคุณครับ แต่ครับถ้าชีวิตของคุณยังคงดูเหนือครับ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองพังครับ และมันจะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจพลาดครับ มันจะเกิดคำถามในใจครับ มันจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า reverse psychology ใช้จิตวิทยาย้อนกลับ ถ้าคนขอลดสถานะแล้วคุณท้อเศร้า เฟล เสียอก เสียใจ กินไม่ได้ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะจะเป็นไข้นะใช้ชีวิตไปต่อไม่ได้ อีกฝ่ายมันจะไม่กลับมา หรือไม่ขอสถานะจากคุณใหม่อีกครั้ง มันจะไม่โหยหา มันจะไม่ไล่ล่า ถ้าคุณทำให้ตัวเองดูพังครับ มันจะคิดว่าตัวเองเหนือ และมันจะคิดว่าตัวเองฉลาด แต่ถ้าคุณทำให้ชีวิตของตัวเองดูเหนือ มันจะรู้สึกว่าชีวิตของมันเนี่ยพัง ตัดสินใจผิด หรือเกิดคำถามในใจว่าทำไมคุณถึงไม่เศร้าวะหรือเราตัดสินใจผิด เขาจะเกิดการตัดสินใจใหม่อีกครั้ง มันจะมีการชั่งน้ำหนักทันทีครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยควรเลิกหรือไม่ควรครับ มันจะชั่งน้ำหนักในใจของมันครับ ถ้าคุณทำให้ชีวิตของตัวเองดูเหนือ ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้อยู่บนความเครียดความเศร้า ความท้อความเฟล คนมันจะเกิดการตัดสินใจใหม่เสมอ แต่ถ้าวันนี้คุณโชว์ชีวิตแบบพังแชร์แคปชั่นเศร้าๆเพลงเศร้าๆอกหักโพสต์จะเป็นอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ คนมันจะรู้สึกว่าอ๋อชีวิตของมันเนี่ยดูเหนือมันตัดสินใจถูกแล้ว วันนี้เกมคือทำให้มันคิดว่ามันตัดสินใจผิด แล้วมันจะกลับมา การทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดเนี่ย ต้องทำให้เขาเกิดซึ่งความทรมาน7อย่าง แล้วมันจะกลับมาขอสถานะจากคุณใหม่ มันจะทำมาเป็นเฮ้ยขอเสื้อผ้าผมหน่อยนี่ว่าเสื้อผ้าผมอยู่บ้านคุณ มันจะพยายามเข้ามาดูสตอรี่ทักมาถามคุณกินข้าวยังตื่นยังนอนยังวันอาทิตย์นี้ว่างไหมเดี๋ยวก็ตามแต่ คนขอลดสถานะจะกลับมาขอสถานะ ถ้าคุณทรมานความรู้สึกของเขา7ข้อนี้1ครับเขาต้องรู้สึกว่าคุณมีความสุขกว่า ไม่ใช่มันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่า แล้วมันปล่อยให้คุณเศร้าไม่ใช่นะครับคำถามคือวันนี้คุณเล่นกับความรู้สึกของเขาแบบนี้อยู่หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วคุณไม่รู้อะไรเลย แล้วรอว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา2ครับทำให้เขารู้สึกว่าเรามีตัวเลือกมากกว่า มันจะเจ็บปวดครับ คนที่ขอลดสถานะคนอื่นแล้วหันกลับมาที่เอ้าคนอื่นกลับมีชีวิตที่ดีกว่า มันจะรู้สึกเสียดายแต่ถ้าขอลดสถานะแล้วกลับมาดูอ้าวชีวิตมันยังเหมือนเดิมตัดสินใจถูกแล้ว มีที่ไหนบอกลดสถานะเขาแต่ทำไมเขากลับมีชีวิตที่ดีกว่าเรา ที่มันขอลดสถานะคุณเพราะมันคิดว่ามันจะมีชีวิตที่ดีกว่าคุณ มันคิดว่าชีวิตของคุณไม่มีดีอะไรเลย มันคิดว่าชีวิตของคุณไม่มีทางไปต่อได้ ถ้าไม่มีมัน 3ครับเขาต้องรู้สึกว่ามันไม่สามารถหาคนดีแบบเราได้ครับ4ครับทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยหยุดกับที่ครับหรือแย่ลงเมื่อไม่มีเรา 5ครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ลงทุนกับเรามาเยอะครับสาเหตุที่คนขอลดสถานะคุณไม่โหยหาไม่เอาออกเอาใจไม่ดูแลไม่ take care ความรู้สึกเพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ลงทุนอะไรกับคุณเลยครับในขณะเดียวกันเราเป็นฝ่ายลงทุนต่างหากเพราะเนี่ยคุณต้องทำให้เขาตระหนักให้ได้ว่าคุณลงทุนกับฉันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาความรู้สึกการไปท่องไปเที่ยวใดๆก็ตามแต่คุณต้องขยี้ตรงนี้ครับอะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์รู้สึกว่าตัวเองลงทุนไปเยอะจะเสียดาย จะรู้สึกขาดทุนจะเจ็บปวดและเจ็บใจครับ6ครับทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดนหยามครับหรือเขานั่นแหละเป็นฝ่ายโดนเราหลอกครับแล้วคนจะรู้สึกเจ็บใจมันจะยึดติดกับคุณมากขึ้นครับเมื่อมันรู้สึกว่ามันโดนหลอก7ครับทำให้เขารอหรือแอบหวังให้เรากลับไปครับเพราะงั้นเนี่ยคุณกำลังเล่นอยู่กับสมองที่โง่ที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทำ7ข้อนี้จะทำให้อีกฝ่ายอยากได้คุณกลับมาอีกครั้ง ครูคมมี58วิธีในการทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายากให้พิมพ์ว่าได้ใจครับแล้วตามด้วยหมายเลข1วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ